พรหมพิศวาส ตอนที่ 7 อานนท์ขับรถมาส่งจันทนีหน้าบ้าน โดยไม่ลืมขอร้องให้เลิกเล่นการพนัน เพราะถ้าถูกจับได้แล้วเป็นข่าวขึ้นมาอาจส่งผลเสียถึงปานตะวันได้ หากเดือดร้อนเรื่องเงินเขายินดีช่วยเหลือ มันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนักหรอก แต่มันแค่คันไม้คันมือ คนมันเคยน่ะ แต่คุณก็ไม่เห็นต้องห่วงอะไร เพราะไม่มีใครรู้จักฉันนี่ ฉันจะไม่บอกใครแน่นอน ว่าฉันเป็นแม่นางปาน ฉันก็ไม่อยากให้ใครรู้เหมือนกัน จันทนีไม่ได้ดีเลิศประเสริฐขนาดนั้น แต่หากใครรู้ว่าเธอเป็นแม่ของปานตะวัน รพีพรก็ต้องรู้ด้วยแน่นอน พลันมีเสียงปานตะวันถามอานนท์ว่าไปไหนกันมาดังขึ้น เขาได้แต่อึกอัก จันทนีโกหกเนียนๆว่าเขามาหาลูกแล้วขอตัวไปนอนก่อน จากนั้นเดินลิ่วเข้าบ้าน ครู่ต่อมาปานตะวันพาอานนท์มานั่งคุยกันที่ระเบียงหน้าบ้าน เขาตัดสินใจทวงถามเธอถึงเรื่องที่เขาขอเป็นคนคอยดูแลปกป้องเธอจะว่าอย่างไร เธอได้แต่นิ่งเงียบ ผมไม่อยากตื้อจนทำให้คุณอึดอัดใจ แต่ผมแค่อยากบอกคุณไว้ว่า ที่ตรงนี้ยังมีผมอยู่ ที่อยากดูแลคุณ ขอบคุณนะคะคุณนนท์ แต่ตอนนี้ปานยังไม่พร้อมมีใคร ไม่ใช่ว่าคุณปานมีใครในใจแล้วใช่ไหมครับ ผมรับได้นะครับ แค่คุณปานบอกมาตรงๆ ผมยินดีที่เป็นเพื่อนของคุณปาน ยินดีที่จะเห็นคุณปานมีความสุขกับคนที่คุณปานเลือก ปานตะวันยังไม่ทันพูดอะไร อานนท์ชิงตัดบทเสียก่อนว่าไม่เป็นไร เขาขอโทษที่ทำให้เธออึดอัด ทั้งคู่มัวแต่คุยกันไม่ทันเห็นประพลแอบดูอยู่หน้าประตูรั้ว โดยมีสมุนของทวีศักดิ์ซุ่มดูอยู่อีกทอดหนึ่งก่อนจะโทรหาเจ้านาย มันอยู่ที่หน้าบ้านปานตะวันครับ สักพักอานนท์ขอตัวกลับ ปานตะวันเดินมาส่งที่รถ ทันทีที่แขกผู้มาเยือนไปพ้นสายตา ประพลที่ซุ่มดูอยู่ออกจากที่ซ่อน ไม่พูดไม่จาสักคำเข้ามาจูบปานตะวัน อยากดูดดื่ม แม้จะตกใจแต่เธอไม่ดิ้นหนี สมุนยืนดูอยู่กับทวีศักดิ์ที่มุมหนึ่งถามว่าจะให้จัดการมันเลยไหม เขาส่ายหน้าปล่อยให้มันมีความสุขกันให้พอก่อน ประพลดันตัวออกห่างก่อนถามปานตะวันว่าคิดอย่างไรกับเขา เธอได้แต่อึกอักไม่กล้าตอบ เขาจะจูบเธออีก แต่ทวีศักดิ์พรวดพราดเข้ามากับสมุนกระชากประพลที่ไม่ได้ทันตั้งตัวมาต่อยจนล้ม จากนั้นสมุนรุมยำเขาก่อนจะล็อกตัวไว้ ทวีศักดิ์เข้ามาปล่อยหมัดชุดใหญ่ไม่ยั้ง ปานตะวันเข้าไปช่วยแต่ถูกมันผลักกระเด็น เสียงเอะอะดังไปถึงในบ้าน จันทนีเปิดประตูบ้านออกมามอง เห็นทวีศักดิ์ชกต่อยประพลอุตรุด ตกใจรีบหลบหลังประตู ปัทมาลงมาเห็นประพลถูกซ้อมจัดแจงจะออกไปช่วย จันทนีดึงแขนไว้ไม่ให้ไป ปานตะวันเห็นประพลถูกซ้อมสะบักสะบอมเข้ามาขอร้องทวีศักดิ์ให้พอได้แล้วมันหันมาลูบแก้มเธอและยืนตัวเกร็งถามว่ากลัวเหรอที่ยืนจูบกับประพลไม่เห็นกลัวไหนลองจูบกับตนบ้างแล้วดึงเธอเข้าหาเธอดิ้นหนีไม่ยอมให้จูบ ประพลสลัดหลุดจากถูกสมุนล็อกตัวโดดถีบทวีศักดิ์กระเด็นแล้วดึงปานตะวันมาไว้ข้างหลัง รักกันมากใช่ไหมพวกมึงทวีศักดิ์ชักปืนออกมาเล็งประพลปัทมาตกใจจะออกไปช่วยแต่จันทนีรั้งตัวไว้พลันมีเสียงปืนดังขึ้นสองแม่ลูกตกใจสุดขีดไม่รู้ว่าใครกันที่โดนยิง กระสุนถูกท้องประพลเต็มๆจนทรุดลงไปกองกับพื้นปานตะวันตกใจแทบช็อกจะเข้าไปหาแต่ถูกสมุนจับตัวไว้ทวีศักดิ์เหี้ยมด้ายโล่เข้ามาเหยียบแผลที่ท้องเขาพร้อมกับเล็งปืนใส่ มึงจำไว้วันนี้กูแค่สั่งสอนที่มึงหาเรื่องให้บ่อนกูส่วนอีเนี่ยกูอยากได้เมื่อไหร่ก็ย่อมได้แต่วันนี้กูจะใจดีปล่อยไปก่อนเพราะกูเป็นสุภาพบุรุษพอไม่อยากบังคับใจใครแต่อีกไม่นานหรอกเด็กของมึงต้องคลานเข่าเข้ามาหากูเองด้วยความเต็มใจ ทวีศักดิ์พูดจบเดินมากระซิบกับปานตะวันว่าต่อไปนี้เรามาเล่นเกมสนุกๆกันจากนั้นหอมแก้มเธอแล้วเดินหัวเราะชอบใจกลับไปกับสมุน ปานตะวันรีบเข้าไปประคองประพลที่นอนเลือดไหลอาบแม้จะบาดเจ็บแต่เขาไม่วายทวงถามคำตอบจากเธอว่าคิดอย่างไรกับเขา เธอต่อว่าเขาว่าเจ็บหนักขนาดนี้ยังจะมาพูดเล่นอีก ฉันดีใจนะที่เธอไม่เป็นไรพูดได้แค่นั้นประพลหลับตาลงหมดแรงจันทนีกับปัทมาเห็นปลอดภัยแล้วรีบวิ่งมาดูเจอประพลหมดสติอยู่ในอ้อมแขนของปานตะวันรีบช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลจากนั้นไม่นานประพลถูกนำตัวเข้าห้องฉุกเฉินปานตะวันซึ่งจับมือเขามาตลอดทางจำต้องปล่อยมือเพราะพยาบาลห้ามญาติเข้าไปข้างในขอให้รอด้านนอกเธอได้แต่มองตามหน้าเครียดจันทนีเดินมากับปัทมาหน้าตาไม่สู้ดีนัก จะตายหรือเปล่าวะถ้าตายขึ้นมาจะทำยังไงวะนางปาน เขาไม่เป็นไรหรอกแม่ปานตะวันเหมือนจะปลอบตนเองมากกว่าปัทมาหมั่นไส้พี่สาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วโทษว่าพี่เป็นต้นเหตุให้ประพลต้องเป็นแบบนี้เธอหันควบจ้องปัทมาเขม็งย้อนถามว่าเธอไปทำอะไรให้ปัทมาไม่เคยเห็นท่าทางเอาเรื่องแบบนี้มาก่อนไม่กล้าพูดอะไรอีก พอพอพอจะมาทะเลาะกันทำไมวะไม่มีใครทำทั้งนั้นก็มีแต่ไอ้ทวีศักดิ์ที่คอยแต่จะหาเรื่องพวกเราคิดแล้วกลุ้มเว้ยเมื่อไหร่มันจะไปพ้นๆสักทีก็เมื่อแม่เลิกเข้าบ่อนนั่นแหละ ปัทมาหันมาแหวงกัดแม่ตนเองแทนทำให้จันทนีไม่พอใจทำท่าจะมีเรื่องกันปานตะวันขอร้องให้พอได้แล้วและบอกแม่กับน้องให้กลับไปก่อนเดี๋ยวเธอจะดูทางนี้เองประพลถึงมือหมอแล้วคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจันทนีเห็นดีด้วยแต่ปัทมาไม่ยอมกลับจะอยู่ดูแลประพล ก็ปล่อยนางปานมันดูไปมึงทำเป็นเหรอเดี๋ยวก็ได้ตายคามือปัทมาดื้อด้านไม่ยอมกลับจันทนีขี้เกียจเถียงด้วยอยากทำอะไรก็เชิญตามสบายแล้วก้าวฉับๆออกไปไม่นานนักอานนท์ตามมาสมทบถามว่าประพลเป็นอย่างไรบ้างปานตะวันส่ายหน้าไม่รู้เหมือนกันเพราะยังไม่ออกจากห้องผ่าตัดอานนท์สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเธออึกอักไม่รู้จะเล่ายังไงปัทมาตอบคำถามแทนว่าก็ไม่มีอะไรมากไอ้ทวีศักดิ์มันมาหาพี่ปานแล้วเจอคุณประพลเขาก็มีเรื่องกันนี่ถ้าคุณนนท์อยู่ก็คงโดนไปด้วยอีกคนคำพูดของปัทมาทำเอาอานนท์สะอึกที่รู้ว่าประพลมาหาปานตะวันดึกๆดื่นๆแต่พยายามเก็บอาการไว้ไอ้ทวีศักดิ์มันคงโกรธไอ้พลเรื่องบ่อนว่าแต่คุณปานเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่เป็นไรค่ะ ก็แน่นอนจะเป็นไรได้ล่ะก็คนที่เป็นอยู่ในห้องผ่าตัดโน่นไม่รู้เป็นไงบ้างปัทมาโพล่งขึ้นอย่างไม่พอใจจังหวะนั้นหมอเดินออกมาจากห้องผ่าตัดปานตะวันปรีเข้าไปถามว่าคนเจ็บเป็นอย่างไรบ้างอานนท์เห็นอาการของเธอก็มองออกว่าเป็นห่วงประพลมากหมอแจ้งว่าคนเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้วทุกคนพากันดีใจโล่งอก ในเวลาต่อมาประพลถูกย้ายมาอยู่ห้องพักฟื้นผู้ป่วยปัทมาจองเก้าอี้ข้างเตียงนั่งเฝ้าเขาไม่ห่างอานนท์ขอร้องปานตะวันกับปัทมาให้ช่วยปิดเรื่องนี้เป็นความลับไม่อยากให้แม่ของประพลรู้เดี๋ยวจะเป็นเรื่องสองสาวรับคำเขาเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วชวนทั้งคู่กลับอาสาจะไปส่งบ้านให้ปัทมาไล่ปานตะวันกลับไปก่อนตนเองจะอยู่เฝ้าประพลเองปานตะวันไม่เห็นด้วยอยู่ไปก็รังแต่จะเกะกะเปล่าๆปัทมายืนกรานจะอยู่ให้ได้ผมจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลไอ้พลเองส่วนคุณกลับไปกับคุณปานพรุ่งนี้คุณปานมีงานแต่เช้า ปัทมาขอลางานหน้าตาเฉยปานตะวันส่ายหน้าระอาใจกับความดื้อรั้นของน้องบอกอานนท์พูดไปก็เจ็บคอเปล่าๆปล่อยเธอตามใจแล้วปลายตามองปัทมาที่คอยเฝ้าประพลอย่างใกล้ชิดรู้สึกเจ็บแปรบหัวใจก่อนลุกออกมา อานนท์ฝากฝังปัทมาดูแลเพื่อนของเขาด้วยแล้วรีบตามปานตะวันไปขณะมาตามทางเดินในโรงพยาบาลปานตะวันเอาแต่ใจลอยคิดถึงตอนที่ประพลคาดคั้นให้เธอตอบว่าคิดอย่างไรกับตนเองก็เลยไม่ได้ยินที่อานนท์เรียกเขาเรียกซ้ำอีกครั้งเธอยังเหม่อใจไม่อยู่กับตัวเขาต้องสะกิดเรียกเธอถึงได้ตื่นจากภวังค์เขาแปลกใจว่าเธอคิดอะไรอยู่เป็นห่วงประพลเหรอเธอยอมรับว่าใช่จะไม่ให้ห่วงได้อย่างไรในเมื่อเรื่องนี้เกิดที่หน้าบ้านของเธอเขาต้องมาเจ็บตัวแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกผิดครับผมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับคือไอ้พลมันไปทำอะไรบ้านคุณปานครับถึงได้โดนไอ้ทวีศักดิ์มันเล่นงานขนาดเนี้ยว่าไงครับ คุณประพลเขาก็แค่มาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นที่งานแถลงข่าว แปลกนะครับไอ้พลมันไม่เคยสนใจเรื่องอะไรของใครขนาดนี้แต่กับเรื่องคุณปานดูมันจะสนใจเป็นพิเศษ เขาคงกลัวปานจะทำอะไรเสียชื่อเสียงบริษัทมั้งคะ นันทิตาแปลกใจมากที่เมื่อคืนประพลไม่กลับบ้านแถมไม่ได้บอกใครที่บ้านว่าไปไหนจึงตัดสินใจโทรถามปณิตาว่ารู้เรื่องที่ประพลหายไปไหมเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันที่ออฟฟิศก็ยังไม่เห็น เขาเข้ามา หรือว่าจะหายไปกับปานตะวันอีก ถ้านางผู้หญิงชั้นต่ำนั้นกล้าลากตะพลไปซุกไว้มันได้เจอดีกับแม่แน่นันทิตาขบกรามแน่น คนที่นันทิตาตามหายังนอนไม่ได้สติอยู่ห้องพักฟื้นหมอบอกกับอานนท์ว่าอาการของเขาดีขึ้นมากแค่ยังต้องพักอีก 2-3 วันถึงจะให้กลับบ้านได้อานนท์รอจนหมอไปแล้วจึงเข้าไปปลุกปัทมาที่นอนอุตุไม่ได้ยินอะไรสักอย่างเธอตกใจลุกพรวดขึ้นนั่งใบหน้าเกือบชนกับใบหน้าเขาทั้งคู่ชะงักสบตากันนิ่งงันเสียงร้องของประพลปลุกให้ทั้งคู่ตื่นจากภวังค์รีบลุกไปดู เจ็บแผลหรือเปล่าคะคุณประพลคำถามของปัทมาไม่ได้เข้าหูเพราะประพลเอาแต่มองหาปานตะวันแต่ไม่เห็น อานนท์เล่าถึงอาการป่วยของเขาให้ฟังว่ากระสุนไม่โดนจุดสำคัญพักอีก 2-3 วันก็หายประพลไม่ได้สนใจอะไรนักมัวแต่เคืองปานตะวันที่ไม่อยู่ด้วยแล้วนึกขึ้นได้ถามว่าแม่ของเขาไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมอานนท์ส่ายหน้าขืนบอกท่านได้เกิดเรื่องใหญ่แน่เขาย้ำว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ก่อนปลายตามองปัทมาอย่างไม่ไว้ใจนัก ไม่ต้องห่วงนะคะปัดรับรองเรื่องนี้จะเป็นความลับ ประพลหงุดหงิดที่ปานตะวันไม่มาเยี่ยมพลานไล่ทุกคนออกจากห้องอ้างว่าอยากพักอานนท์ขอตัวกลับไปทำงานต่อส่วนปัทมาไม่ยอมไปไหนขอเฝ้าเขาต่อพยายามเอาใจทุกอย่างอาสาจะไปหาซื้อของกินที่เขาชอบมาให้ประพลบอกเสียงห้วนว่าไม่ต้องแล้วหลับตาลงหวังให้ทุกคนเลิกยุ่ง ปล่อยให้มันพักเถอะแล้วนั่นกระเป๋าเสื้อผ้าของคุณพี่สาวคุณเขาเอาให้ผมเอามาให้คุณเผื่อต้องนอนเฝ้าไอ้พลอีกหลายวันผมไปก่อนนะ ปัทมาว่าแล้วกลับไปนั่งที่โซฟาครั้นอานนท์ไปพ้นประตูห้องแล้วประพลลืมตาขึ้นอีกครั้งทั้งโกรธทั้งน้อยใจที่ปานตะวันไม่มาเยี่ยมพึมพำเบาๆว่าทิ้งกันแบบนี้ได้อย่างไร คนที่ประพลบ่นถึงกำลังอัดรายการทีวีอยู่กับตั้มและเดี่ยวส่วนมินจูที่ยืนอยู่ห่างออกมารายงานปณิตาทางโทรศัพท์ว่าตอนนี้ปานตะวันกับเพื่อนๆกำลังถ่ายรายการอยู่จากนั้นยังมีคิวอีกยาวเหยียดทั้งให้สัมภาษณ์และไปออกรายการวิทยุปณิตาสั่งให้เธอหยุดรายการแล้ววางสายไปเลยบ่นอุบว่าประพลหายไปไหนกันแน่ ระหว่างนั้นอานนท์เดินผ่านมาพอดี ปณิตาปรีเข้าไปถามหาประพลหายไปไหน เขาแดกดันว่าเธอตามจิกประพลตลอด ทั้งเช้ายังไม่รู้ว่าอยู่ไหน แล้วเขาจะไปรู้ได้อย่างไร ไม่ต้องห่วงมันมากหรอก มันเป็นผู้ชาย หายไปวันสองวันไม่เป็นไรหรอกมั้ง พี่ว่านี้เอาเวลาที่ตามจิกไอ้พลไปทำงานดีกว่าไหม ผู้ชายนะเขาไม่ชอบหรอกนะ ที่จะให้ผู้หญิงมาตามตูดติดแจขนาดนี้ ปล่อยมันไปบ้าง ปณิตาอารมณ์บูดที่ประพลหายไปพลานหาเรื่องด่าว่าไปถึงปานตะวัน อานนท์ขี้เกียจฟังคนพาลเดินหนีไปเลย ทิ้งให้เธอยืนหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจอยู่ตรงนั้น ฝ่ายรพีพรได้ที่อยู่ของปานตะวันจากนักสืบรีบขับรถมาหา แต่ต้องผิดหวังเพราะไม่มีใครอยู่บ้าน ถ่ายรายการเสร็จทุกคนพากันลาทีมงานอัดรายการ ตามสังเกตเห็นสีหน้าไม่สู้ดีนักของปานตะวัน ถามว่าเป็นอะไร ไม่สบายหรือเปล่า เธอเป็นห่วงประพล แต่ไม่กล้าบอกใคร ได้แต่โกหกว่าไม่เป็นอะไร แค่เหนื่อยเท่านั้น คุณปานจะเหนื่อยตอนนี้ไม่ได้นะคะ วันนี้คิวยาวมาก แล้วหน้าสตูก็มี FC มารอขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ยิ้มค่ะมินจูพยายามบิ้วอารมณ์ให้ปานตะวันร่าเริง เธอฉีกยิ้มให้มินจูแต่แววตายังหม่นหมองอยู่ดี แฟนคลับที่มารอถ่ายรูปพยายามจะให้ปานตะวันกับตั้มเป็นคู่จิ้นกัน เธอได้แต่ยิ้มยิ้มตามมารยาท ขณะที่ตั้มดีใจยิ้มแก้มปริที่ถูกจับคู่กับเธอ ด้านประพลทนต่อไปไม่ไหวจะโทรจิกปานตะวันให้มาหา แต่มือถือดันแบตหมด เขาจึงยืมมือถือของปัทมาโดยสั่งให้เธอไปรอข้างนอก ทีแรกเธอยืนนิ่งไม่ยอมขยับ เขาต้องไล่ซ้ำ เธอจึงได้แต่เดินหน้าหงิกออกจากห้อง ปานตะวันกับพวกกำลังให้สัมภาษณ์รายการวิทยุอยู่ ตอนที่มือถือของเธอสั่นเนื่องจากมีสายเรียกเข้า เธอหยิบมาดูเห็นเบอร์ของปัทมาใจคอไม่ดี คิดว่าเกิดเรื่องกับประพล ทำให้สมาธิไม่ได้อยู่กับการให้สัมภาษณ์ ตั้มกับเดียวต้องช่วยแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ ทำให้การสัมภาษณ์ดำเนินต่อไปจนเสร็จ ครั้นออกจากห้องอัดรายการวิทยุ มินจูเข้ามาแจ้งคิวงานต่อว่ามีสัมภาษณ์หนังสืออีกฉบับ จากนั้นตอนค่ำต้องไปโชว์ที่ผับ ปานตะวันไม่ได้สนใจฟังอะไรทั้งนั้น ขอตัวสักครู่ แล้วเดินลิ่วออกไป เดียวมองตามอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ วันนี้ทั้งวันดูใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ตามสายหน้าไม่รู้เหมือนกัน เหมือนใจลอยไปอยู่กับใครเลยนะคะ มินจูตั้งข้อสังเกต ตั้มกับเดี่ยวมองหน้าเธอก่อนจะพูดขึ้นพร้อมกันไม่ได้ถาม เมื่อมาถึงมุมปลอดคน ปานตะวันโทรกลับไปหาน้อง ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ประพลโวยวายใส่ทันที ทำไมไม่รับสาย นี่ไม่คิดจะมาเยี่ยมมาดูแลเขาหน่อยเหรอ ทำไมถึงใจร้ายแบบนี้